ใส่ใบปูป่ะ ไปใส่ใบปูป่ะ อ้าวหมอลำ นะครับผม มาแล้วครับนางรำ อ่านะครับนำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านนะครับนางรำจากจำปาดงนะครับผม น่ารักมากครับผมแต่ละคน จับดีๆเด้อระวังหงายหลังเด้อสวัสดีครับ นะครับผมนางรำจากจำปาดงนะครับผมมาถึงแล้วนะครับผมนะ
เด้อเดี๋ยวลุงไม่ต่อยเด้อ
นี่ครับผมจากจำปาดง นะครับมาแล้วครับผม อันนี้ชาวบ้านจากจำปาดงนะครับผม นะครับผม มาลำนะครับผมมาลำเนื่องในวันเกิดของ ลุงพลนะครับผม ก็นะครับผม นี่ครับผม ความรักความสามัคคีกัน ระหว่างลุงพล นะครับผม นะครับระหว่างลุงพลกับชาวบ้านจำปาดงนะครับผม ก็ยังมีความรักความสามัคคีให้กันนะครับผมเนาะ เพิ่นก็มา ร่วมงานนะครับ นะครับผม ท่านก็ได้มาร่วมงานวันเกิดนะครับทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมที่เป็นชาวบ้านจำปาดงนะครับที่เป็นนางรำนะครับ สุดยอด มา <coughs> รถก็เท่เลยพอ <laughs> โอ้ ระวังรถเด้อ นี่ครับผมรถแห่นะครับรถแห่นะครับผมนี่รถแห่ <laughs> นี่ครับรถแห่ อ่ารถแห่นะครับนี่รถแห่ อ่ามาไหว้นะครับมาไหว้องค์ปู่เดี๋ยวครับรอเดี๋ยวรอลำ องค์ปู่องค์จำลองพร้อม <coughs> องค์ปู่องค์จำลองแล้วครับ เอาละครับผมเดี๋ยวยูทูบเบอร์จะขึ้นรถแห่รอบรอบทุ่งนานะ <laughs> เออคือเราติดใจเด้อรถแห่มันเด้อ อันนี้นะครับผมก็กำลังจัด รอเวลานะครับผมลำนะครับผม อ่า ไม่ทราบว่าจะลำร่วมกันกับอ่า นี่หรือเปล่านะครับผม อ่า <laughs> ไม่ยังวะน่ะ เล็กดีมฮัม โอ้โพดโพดเนาะ <laughs> ครับผมร่วมด้วยช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม นะครับ <laughs> เขาถ่ายมุมสูงเขาถ่ายมุมสูง สวัสดีครับ เราก็ถ่ายมุมสูงแล้วกันครับผมอันนี้ก็เป็นนางรำจากหมู่บ้านจำปาดงเหนือจำปาดงจำปาดงเหนือนะครับหมู่ห้าหมู่หกนะครับผมร่วมใจกันมาลำนะครับผมถวายองค์ปู่นะครับผมเพื่อเป็นสิริมงคลในเนื่องในวันวันเกิดของลุงพลป้าแตนนะครับเนาะ นะครับผมน่ารักมากครับผมนำโดยผู้นำหมู่บ้านนะครับผมเนี่ยกรมการปกครองนะครับผมน่าจะเป็น ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับผม นะสทอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนาะท่านก็ได้มานะครับ <coughs> ช่วยดูแลนะครับผม อืม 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 สุดยอดมากครับ เอาเบิร์ดละบ่ นะครับอันพญาพลเรามาเอาสายสิญจน์นะครับผม <laughs> สายสิญจน์โยงนะครับผมโยงไปโน่นนะครับประลัมพิธีนะครับผมก็วันนี้ก็จะมีการ ถวายภัตตาหาร เพลนะครับผม นะครับถวายภัตตาหาร ครับ นี่ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ ครับผม สุดยอด อ่ะเดี๋ยวเรามาดูความสวยงามในการไล่ลำของชาวบ้านจำปาดงนะครับผมเนาะ นี่ครับ โอ้จัดแถวเป็นระเบียบเรียบร้อย นี่ครับเขาเรียกว่ามืออาชีพครับผม
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้ม ให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่เกิดอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบ โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกศาขอบูชาพระบาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอบนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มารำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาคู่คอมลดทำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง
นี่ครับว่ารำได้สวยงามมากนะครับพร้อมเพรียงนะครับผม
โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่
นะครับผมก็
สู้เอาไว้ นั่นบนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ในญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใจ โลกและภัยอย่ามาตองมองไปใส่ให้ตาแจ้งเดี๋ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแฮงรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน ของทรัพย์สินอยู่ภายนอก
เออสองคนนี้หลบไว้ได้เหรอ <laughs> สวัสดีครับ เฮ้ยหลบดิหลบดิหลบดิ <laughs> นะครับน้องโกนะครับน้องโกกับอ่า แฟนนะครับผมเนาะ แซวแซวกันเล่นนะครับผม อ่ะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมอ่ะลำไปหนึ่งผลงานเพลงนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ